เจ้าหญิงค่ะอันนี้
พัดจักรพรรดิพับครึ่ง
เฮ้ยไม่เหินเป็นอย่างงี้ถูกปะวะ
ไม่ตรงแน่เลย
เป็นพัดนะคะ
มึงทำที่อะไร
แล้วไง รองเท้าเทวดาทำไมวะ
เอาเจ้าหญิงกันดิเมื่อกี้ยังไม่ทำ
อ้าวเจ้าหญิงมันทำไปแล้วเมื่อกี้
ว้า
ให้มันเหลือ
ต่อไปอะไรต่อ
อ่ะ
พัด
เอ้ยเก็บไงวะ
ก็เอาหัวลงมาอย่างนี้ โอเค
นี่คือพัดจักรพรรดิ
อ่ะ
ต่อไปเจ้าหญิง
คุณตาลสอนพับตุ๊กตา
น้ำตาล
ไอ้เหี้ย
ตุ๊กตาใส่
อะไรนอรอ
พับเป็นสี่
อุ้ย
ชอบป่วน
แม่
ซูมหน้ากูทำไม
แต่ไม่ดี
ไม่ใช่กูซูมตรงที่มึงพับอยู่
เออมานี้
อย่างนี้นะ แล้วก็พับเหมือนพัดเมื่อกี้
โบเจ้าหญิงพร้อมกันนะ
มึงจะขยับอะไรหลายรอบเนี่ย
ยังไม่เสร็จ เสร็จยัง
เป็นอย่างนี้
อ๋อทับจนอันสุดท้ายเลยอ่ะฮะข้าง
ใช่
บีบให้แน่นๆแล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ อ่ะ
ตรงนี้ พับอีก
อันนี้พับจนหมดแต่ทีนี้ดู
มือเดินเหลือเกินเนี่ย
ชายผ้าไว้ข้างล่างแล้วสันผ้าข้างบน มันจะมีร่อง
นี่คุณครูสอนทำผ้ากันหรือเปล่าสอนวันนี้
อ๋อนี่ อีกด้านเมื่อกี้
เร็วเร็ว1 นาทีแล้ว
จ้าจ้าแม่แป๊บนึง อ่ะ
เสร็จปุ๊บ
บีบแน่นๆจะได้สวย
อ๋อแน่นๆเลย
โอ้ยพับแล้ว
ๆสุดท้ายก็แกะออกมาอย่างนี้
อ่าเป๊ะ